รู้สึกไหมพลังงานรอบตัวเปลี่ยนไป หรือนี่คือสัญญาณของการยกระดับ Ascension Light Worker คุณรู้สึกไหมว่าช่วงนี้โลกมันแปลกๆ พลังงานรอบตัวมันหนาแน่นขึ้น อึดอัดบอกไม่ถูก ร่างกายก็เหมือนจะงอแง ทั้งสมองตื้อ ปวดเมื่อยไปหมด แถมยังกระตุ้นให้ความกังวลใจผุดขึ้นมาอีก นี่มันอะไรกัน หรือว่าเรากำลังอัปเกรดครั้งใหญ่ ว่ากันว่าตอนนี้เป็นช่วงที่พลังงานแห่งการยกระดับ Ascension Energy ได้เปลี่ยนโฉมไปแล้ว มันรู้สึกได้ถึงความหนาแน่นในมวลหมู่ เราได้รับพลังงานความถี่สูงมาสักพักใหญ่แล้ว และนั่นอาจทำให้ร่างกายเราปรับตัวไม่ทัน รู้สึกไม่สบายเนื้อ สบายตัว แถมยังไปกระตุ้นเงาในใจให้แสดงออกมา สร้างความวิตกกังวลได้ง่ายๆ ร่างกายของเรากำลังปรับตัวครั้งใหญ่ หลายคนจึงมีอาการสมองเบลอ ปวดเมื่อยตามตัว ปัญหาไซนัส สุขภาพฟันไม่สู้ดี หรือมีอาการคล้ายหวัดคัดจมูก และอีกสารพัดอาการที่เกี่ยวกับการยกระดับนี่แหละ โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมา และยิ่ง สี่สิบแปด ชั่วโมงล่าสุดนี้ หลายคนอาจรู้สึกว่ามันหนักหน่วงเป็นพิเศษ ส่วนหนึ่งมาจากพายุสุริยะ และเปลวสุริยะที่เพิ่มกิจกรรมมากขึ้น คุณอาจรู้สึกท่วมท้น อ่อนไหวง่าย อารมณ์แปรปรวน โกรธง่าย วิตกกังวล หรือปวดเมื่อยตามร่างกาย แต่ในทางกลับกันบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามีพลังงานเพิ่มขึ้นซะงั้น สำหรับเหล่าสตาร์ซีดทั้งหลาย จิตใจคุณอาจจะไม่ได้ประมวลผลข้อมูลแบบเดิมๆอีกต่อไป คุณกำลังมีบทบาทสำคัญในการปักหลักแสงสว่างลงสู่สิ่งรอบตัว นี่คือช่วงเวลาที่ต้องหยั่งรากลึกลงไปในพลังงานของโลกยุคใหม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าพลังงานของดาวเคราะห์ในช่วงนี้ก็สามารถกระตุ้นเงาภายในของเราให้เข้มข้นขึ้นได้เช่นกัน มันส่องแสงไปยังสิ่งที่ต้องการ การเยียวยาอย่างใส่ใจ ซึ่งอาจทำให้ความวิตกกังวลและความกลัวผุดขึ้นมา เมื่อเราเปลี่ยนแปลงร่างกายทางอารมณ์ของเรา ก็อาจจะอยู่ในโหมดตอบสนองต่อการพุ่งขึ้นของพลังงานยกระดับนี้ สิ่งต่างๆอาจดูท่วมท้นและกระตุ้นความรู้สึกมากเกินไปชั่วขณะ คุณอาจรู้สึกหลงทาง สับสน และสงสัยในจุดที่คุณยืนอยู่ กังวลเกี่ยวกับการก้าวต่อไปโดยไม่รู้ทิศทาง อาจมีบางสถานการณ์ที่คุณรู้สึกเหมือนถูกปิดกั้น หรือเหมือนทุกอย่างมันติดขัด แก้ปัญหาด้วยความคิดไม่ได้ขอให้เชื่อเถอะว่า แม้โลกภายนอกของคุณอาจจะหยุดนิ่งเหมือนติดลม แต่ในระดับที่ลึกกว่านั้น มันมีกระบวนการสำคัญของการเดินทางเพื่อยกระดับกำลังเกิดขึ้นภายใน ซึ่งจำเป็นต่อการปรับสมดุลพลังงาน ก่อนที่คุณจะได้รับสัญญาณจากสัญชาตญาณเพื่อก้าวต่อไป การเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่นี้ อาจไม่สบายตัวและเจ็บปวด แต่มันจะนำเราไปสู่ตัวตนที่แท้จริง ที่พัฒนาแล้วเป็นอิสระและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จำไว้ว่าการยกระดับตนเองสู่ขั้นที่สูงขึ้นนั้นเป็นงานภายในเสมอ Inner Work แต่ละคนที่กำลังยกระดับกำลังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในความเป็นจริงที่ตนเองสร้างขึ้น และการเติบโต การพัฒนาทางจิตสำนึก ส่วนบุคคล ดวงวิญญาณแต่ละดวงที่กำลังยกระดับนั้น อยู่ในขั้นวิวัฒนาการที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นหมายความว่าอาจมีความแตกต่างในการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ระหว่างคุณกับคนที่คุณรัก ซึ่งอาจห่างกันเป็นพันหรือล้านปีก็ได้ การพยายามช่วยให้ผู้อื่นตื่นรู้ในสัจธรรมที่ลึกซึ้งขึ้น อาจเป็นเรื่องท้าทายมากสำหรับตัวเราเอง เพราะเราไม่สามารถบังคับให้ใครเข้าใจเกินกว่าที่พวกเขาพร้อมจะรับรู้ได้ สิ่งสำคัญเสมอคือการมุ่งเน้นไปที่วิวัฒนาการของตัวคุณเอง ปล่อยให้พลังงานของคุณทำงานต่อไป นี่คือสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อโลกที่กำลังยกระดับมากที่สุด ยิ่งมิติสูงขึ้น กลุ่มก๊วนยิ่งเล็กลง การยกระดับคือการเดินทางส่วนบุคคล ที่ต้องการหยั่งรากพลังงานความถี่สูง ลงสู่มิติทางกายภาพ ผ่านการเปลี่ยนแปลง การปรับตัว และการปรับเปลี่ยนในหลายมิติ เหล่าสตาร์ซีดผู้ทำงานแห่งแสง Light Worker และดวงวิญญาณที่กำลังตื่นรู้จำนวนมากกำลังผ่านการอัปเกรดทั้งทางด้านจิตใจ ร่างกาย อารมณ์ พลังงาน และจิตวิญญาณ ผู้ที่กำลังยกระดับหลายคน เพิ่งจะเคลื่อนย้ายผ่านประตูมิติพอร์ทัลเคลื่อนผ่านพลังงานดาวเคราะห์ ของโลกปรับแนวทางออกแบบเส้นทางการยกระดับของตนเองใหม่ ซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่พอใจ สับสน หรือว่างเปล่า การเปลี่ยนผ่านสู่การยกระดับ ครั้งล่าสุด ได้กระตุ้นกระบวนการ การเยียวยาจักราหัวใจ ประสบการณ์ การเยียวยานี้อาจนำพาปัญหาที่ไม่คาดคิด เกี่ยวกับบริเวณหน้าอกขึ้นมา เมื่อจักราหัวใจถูกกระตุ้น และเข้าสู่กระบวนการการชำระล้างและเยียวยาอย่างล้ำลึก การตื่นของจักระหัวใจ ในช่วงเวลานี้อาจทำให้เกิดการใคร่ครวญลึกซึ้งขึ้นว่า อะไรคือสิ่งที่นำความสุขที่ยั่งยืนมาให้เราอย่างแท้จริง เราจะไม่ยอมประนีประนอมความสุขในชีวิตอีกต่อไป แต่จะทำการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ เพื่อก้าวไปข้างหน้า สร้างเจตจำนงที่ชัดเจน เพราะทุกสิ่งจะถูกรวมเข้ากับเส้นทางใหม่นี้ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หลายคนจะรู้สึกถึงการปลดปล่อยทางพลังงานที่รอคอยมานาน รู้สึกเบาสบายใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน คุณยังจะได้สัมผัสกับความสามารถที่เฉียบคมขึ้นในการมองทะลุสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์และถอยห่างจากมันได้ โดยปราศจากความกลัวหรือการตัดสินใดๆ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณกำลังก้าวสู่พลังแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณ เตรียมพร้อมการก้าวกระโดดควอนตัม มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งบนเส้นทางแห่งการยกระดับ ที่เราถูกเรียกร้องให้ละทิ้งทุกสิ่งที่เคยรู้สึกปลอดภัยสำหรับตัวตนเก่าของเรา ต้องตรวจสอบทุกสิ่งที่ตัวตนนั้นเคยรับรู้ว่าเป็นความจริงอย่างลึกซึ้ง การยกระดับไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือกระบวนการที่เกิดขึ้นจริงกับหลายชีวิตบนโลกใบนี้ มันเป็นการเดินทางส่วนบุคคลที่ต้องอาศัยความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับเงาในตนเอง การปล่อยวาง ความเชื่อเก่าๆ และการเปิดใจรับพลังงานใหม่ๆ ที่ละเอียดอ่อนกว่าเดิม อาการทางกายและใจที่เกิดขึ้น เป็นเพียงสัญญาณบอกว่าเรากำลังปรับจูน เพื่อรับมือกับความถี่ที่สูงขึ้น การเยียวยาจากกลาหัวใจ คือการปลดล็อก ศักยภาพที่จะรักและรับความสุขอย่างไม่มีเงื่อนไข ทั้งหมดนี้คืองานภายในที่ไม่มีใครทำแทนเราได้ และผลลัพธ์ของมันคือ การค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่เบิกบานและเป็นอิสระกว่าเดิม การยกระดับคือการดำดิ่งสู่สิ่งที่ไม่รู้จักและมองไม่เห็น การเชื่อมั่นในเส้นทางอาจไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แต่มันจำเป็นสำหรับการเติบโตทางจิตสำนึก ตัวตนของเรากำลังทะยานขึ้นสู่ระดับจิตสำนึกใหม่อยู่เสมอ ด้วยรักและการอุทิศตนในการบริการยกระดับจิตวิญญาณ จาก Ascension Light Worker เมื่อคลื่นพลังงานถาโถม จงอย่าต้าน แต่จงเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นนั้น แล้วคุณจะพบว่าตัวเองไปได้ไกลกว่าที่เคยฝัน ด้วยรัก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอบพระคุณค่ะ